ลาลาสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผมโอ๊ค UC และเกม Minecraft ครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดตามล่าหาเพชร EP 3 ครับผม ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า EP ที่แล้วนี่ ล้มเหลวมากๆเลยนะครับ EP นี้ผมก็เลยจะมา ขุดเหมืองแบบตั้งแต่พื้นดินเป็นขั้นบันไดลงไป เลยนะครับ ไม่มาขุด ในถ้ำแล้วนะครับ ก็คือ EP นี้ผมขุดไปแล้วเจอถ้ำก็เลย ไปเสียเวลากับถ้ำนิดหน่อย แต่ EP นี้ผมจะมาขุด ดิ่งลงไปเลยนะครับ เป็นแบบขั้นบันไดลงไปเลย ผมก็ได้ทำการเตรียมของอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ เตียงกล่องคราฟกล่องเก็บของที่เผาถ่านอาหารผมเตรียมไว้หมดแล้วนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะผมก็จะไป หาที่ที่ผมจะไปขุดกันเลย let's go โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ทำการออกมานอกบ้านแล้วเนาะ เอ้าแล้วฝนนั้นตกเฉยเลย <laughs> โอเค เราก็จะขุดเหมืองท่ามกลางสายฝนนี้แหละนะครับ มามาไอเหมียวน้อย มานี่มานี่เริ่มขุดเหมืองกันเลย เอาตรงนี้แหละ ฟึบ ฟึบ มันยังไม่มาเลยมันดื้อนะเป็นเหมียวตัวนี้ ไหนล่ะ โอ๊ย ทุกคน เกิดอะไรขึ้น นอนนอนไม่รู้อะนอนนอนอย่างเดียวตอนนี้ฝนตก โอเคครับท่านผู้ชม ฝนก็ หยุดตกเป็นที่เรียบร้อย เฮ้ยเหมียวนี่มันฉลาดจริงๆนะ เอาจริงผมไม่รู้นะเนี่ยว่าถ้านอนแล้วฝนมันจะหายตกเนี่ย คือผมไม่รู้จริงๆ หรือว่าเมื่อกี้มันมืดเหรอ มันกลางคืนแล้วเหรอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน หยิบเสียมขึ้นมาแล้วก็ขุดลงไป ผมจะขุดเป็นแบบ โอ๊ย creeper เป็นอะไรกับผมมากปะเนี่ย ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไม่หัวร้อน เราจะ ใจเย็นเข้าไว้ ใจเย็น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 ท่องไว้ครับ ใจเย็นใจเย็น ไม่ยอมไม่เย็นมาแล้วโว้ย หงุดหงิดหัวร้อน หัวร้อน <laughs> หยอกหยอกนะครับ โอเค ช่างมันเถอะ ขุดไปอย่างนี้เลยแล้วกัน แม่ ไม่ว่าจะไปไหนตามไปทุก EP เลยนะ creeper เนี่ย ฉันละยอมใจนายจริงๆ ไอ้แมวมันไปไหนแล้วเนี่ย ไม่ยอมมาขุดกับเรานะฮะ นักสำรวจจริงๆเลยไอ้แมวตัวนี้ ผมก็จะขุดลงไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าจะเจอ แกนโลกจนกว่าจะเจอแกนโลกเนาะ จะขุดลงไปเรื่อยๆเลย แล้วมันขุดอะไรของมันเนี่ย ก็บอกว่าขุดไปขั้นบันไดไม่ หรือว่าเขาอาจจะมีเหตุผลของเขาก็ได้เราก็ไม่รู้ มาดูคลิปนี่ผมบ่นหัวแตกได้เลยนะครับเนี่ย นี่ทุกคนขุดมาไม่ทันไรก็เจอเหล็กซะแล้วนะครับ แต่ผมเอาท็อตมาหรือเปล่าเนี่ย เขี่ยเอามานึกว่าลืม ปักท็อตไป ปักทำไมละ2อันอันเดียวก็พอแล้ว แล้วเราก็จะทำการให้ไอ้เหมียวมันไม่ยอมขุดเหล็กขุดเองก็ได้ เหมือนว่าจะได้เหล็กมาเยอะโอ้เหล็กเยอะอยู่นะครับเนี่ย แต่ผมไปลงเหมืองมา EP ที่แล้วผมได้เหล็กมา1ชุดเลยนะ ผมได้เหล็กมาเยอะมากนะครับใน EP ที่แล้ว ก็เลย เก็บไว้ที่บ้าน <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับได้มาเยอะก็ไม่ทำอะไรเลย เก็บไว้ที่บ้าน เพื่ออะไรก็ไม่รู้ ขุดลงไปเรื่อยๆครับ เอาละครับท่านผู้ชมผมก็ได้ขุดลงมาเจอ ถ้ำอีกแล้วนะครับผมเป็นอะไรที่ผมไม่อยากเจอ มากๆเลยผมตั้งใจจะแบบขุดลงไปให้เจอแกนโลกอะไรเงี้ย ผมก็ดันมาเจอถ้ำอีกแล้วซะงั้น เอ้าไอเหมียวมันได้ทำการนอนผมลืม ว้ายแต่ผม ทำไมไปจากตรงนี้ไม่ได้เนี่ย โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ นอนแล้วก็ ทำทางขึ้นนะครับผมทำทางขึ้นทางลงให้มัน สะดวกนะครับ ก็ทำนานอยู่ผมก็ต้องบอกเลยนะว่าผมอัดคลิป เอาชีวิตรอดนะเนี่ย EP ที่แล้วผมอัดไป37นาทีนะครับผมตัดให้เหลือ15นาที <laughs> เยอะเยอะอัดต้องตัดแบบเยอะมากนะครับตัดแต่ตอนที่แบบ ให้ที่มันน่าดูหน่อยนะครับไม่ใช่แบบจะเอาตอนไร้สาระท่านผู้ชมก็อาจจะเบื่อนะผมก็ต้องตัดให้มันแบบไม่สั้นเกินไปไม่ยาวเกินไป ก็ตัดให้มันได้15นาที คลิปส่วนใหญ่ของผมจะเป็น15นาที12-15นาทีนะครับ แต่น้อยกว่านั้นก็อาจจะมีนี่ผมได้มาเจอถ้ำอะไรพวกนี้อีกแล้วผมเจอลาวาครับทุกคน เขาบอกกันว่าข้างใต้ลาวานี่มันจะมีของดีใช่ไหม ผมขอลองอุดลาวาเฮ้ย กับดักหรือเปล่าเนี่ยท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม น้องผมเอาโทรศัพท์มาคืนนะน้องผมดู YouTube เสร็จนะครับก็เลยเอามาคืน น้องผมชอบดูแมคโครนะครับ ผมก็ดูกับน้อง ดูพวกแมคโครรถไฟบ๊อบจนผมร้องตามได้เลย รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม ง่ายโอ
รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม EIEIO
เฮ้ย แม่ลาวา ผมว่าจะตายลาวาก็ได้นะครับท่านผู้ชม ทำไมต้องมาเจอลาวาตัวนี้ด้วย เราจะมาลองขุดข้างล่างดูครับว่าลาวายังอยู่หรือเปล่า โอเค ลาวาไม่อยู่แล้ว เราก็จะขุดดูนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเจอแร่ดีๆนะครับ เอ้า แล้วลาวามาโผล่อีก ช่างมันเถอะ ไม่ยุ่งกับมันละ จะขุดเดินหน้าต่อเลย ปึ๊บ ปึ๊บ หวังว่าจะไม่เจอลาวานะครับ เฮ้ย ทุกคน ผมเจอทอง เอาละครับท่านผู้ชม ผมเจอทองแล้ว เดี๋ยวขอปักท็อตไปรอบๆเลยละกัน แร่ในวันนี้เราเจอเป็น redstone lapis แล้วก็ทองตามๆกันมาเลยนะครับ บอกเลยว่าผมแบบตันนักตะลุยลาวาครับ แต่ก็ ลาวาก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แมวเอ้ย แมวเอ้ย ทอง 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 ตอนนี้ผมค่อนข้างจะ ร้อนมาก ไม่ใช่หัวร้อนนะ อากาศมันร้อนนะครับ ผมก็อยากเจอไดมอนด์เร็วๆ เหงื่อผมตอนนี้นี่เตรียมตัวไปหมดเลยนะครับ ขุดไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเจอแล้วที่ขุดก็พังไปอีกหนึ่งอันเป็นที่เรียบร้อย เหนื่อยมากครับสำหรับ EP นี้เพราะว่าเล่นนานมากจ้องหน้าจอโทรศัพท์เป็นชั่วโมงนะครับ ไดมอนด์ได้โปรด drop เถิด ได้โปรด ได้โปรด ปรากฏตัวขึ้นมาเถิด ข้าค่อนข้างที่จะเหนื่อยมาก แต่ข้างหน้านี้เหล็ก ก็บอกว่าไม่อยากได้ไง ก็อยากได้ไดมอนด์ เข้าใจไหม
บงลัง
เฮ้ย แล้วไอ้บล็อกนี้ก็น่าเบื่อมากเลยนะครับ ขุดทั้งหมดที่มันขวางหน้านี่แหละ เมื่อแต่ตอนนี้ผมอยู่ที่ความลึกเท่าไหร่ครับเนี่ย เดี๋ยวบอกไอ้แมวเปิดความลึกให้ก่อน เปิดความลึก ให้หน่อย แล้วก็ขุดไปต่อเลยนะครับ เหนื่อยมากครับ EP นี้ผมบอกตรงๆ <laughs> หิวน้ำก็หิวนะครับ ไม่ได้เอาน้ำเข้ามากินด้วย โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ความลึกเท่าไหร่อ่ะ 8เหรอ หรือ 5 ผมก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวผมจะขอขุดลงไปสักหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ ผมอยู่ที่ความลึก 4 นะครับ โอ้โห ก็ยังไม่เจอไดมอนด์นี่นะ เจอยากมากครับ ปึ๊บ ปักท็อตไป ตรงนี้นี่ผมคิดว่าอาจจะเป็นลาวาก็ได้นะ พิมพ์นำโชคนะครับ ลัคกี้บ็อกนั่นเอง ที่ผมตั้งชื่อให้มัน ไม่เจออะไร ปึ๊บ โอ้ทุกคนเริ่มไปทางไหนเนี่ย กูง่วงนอนละ ไม่รู้จะไปทางไหนนะ ทุกคนครับ และต่อไปนี้สิ่งที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นอยู่ตรงหน้า มันคือลือนะ <laughs> ไม่ใช่นะครับ นี่เลยครับท่านผู้ชม ผมเจอแล้วครับไดมอนด์ โอ้โห ผมนั่งเล่นมานานมากครับ ผมลงเหมืองเป็นชั่วโมงเลยนะครับ ผมเจอแล้วครับท่านผู้ชม แล้วเหมือนจะเจอกี่ก้อนเนี่ย หลายก้อนอยู่นะครับ โอ้โห ดีใจมากครับ อ้าว แล้วไอ้แมวมันขังผมทำไมเนี่ย ไอ้แมวมันแกล้งผมนะครับ จะให้แมวมาขุดนะครับ โห เจอแล้วครับท่านผู้ชม เล่นมานานมาก ขุดมาเป็นชั่วโมงอ่ะ ขุดแบบไม่มีหลักการอะไรเลยนะครับ เจอแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอถ่ายรูปสักหน่อยละกัน ปึ๊บ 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 นี่แน่ ขุด เอ้า ทำไมตรงนี้มัน ไม่นี่ เจอแล้ว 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 ถ่ายรูป ถ่ายรูป ครบแล้ว ไดมอนด์ เป็นไงครับท่านผู้ชม เจอแล้วนะครับ แล้วเจอเยอะด้วย ยีด ผมเจอเยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็เจอ ตรงนี้ก็เจอนะครับ โห ที่เขาบอกว่าหาง่ายนี่คือมันอาจจะแบบดรอปเยอะหรือเปล่า อาจจะ drop เยอะนะครับ แต่อาจจะหายากเหมือนเดิม เดี๋ยวให้ไอเมียมันขุดตรงนี้ออกก่อนนะครับ โอ้โห เจอเยอะมาก เป็นอะไรที่ดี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 มากๆเลยนะครับ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับผม เดี๋ยวผมขอขุดหินออกทำปกคลิปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ผมก็ได้ทำการไปถ่ายปกคลิปถ่ายอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ขุดนะ ผมจะขอเก็บไว้ก่อนเนาะ เอาไว้แบบนี้ผมก็จะเอาไปเล่นนะครับ ส่วนใครที่อยากดูในแมปนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ ผมก็จะมาทำให้เนาะ เดี๋ยวผมนับให้ดูนะครับว่ามันจะได้กี่ก้อนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอ้โห ได้เป็น10กว่าอันเลยนะครับ ได้เยอะมากนะครับ เยอะจริงๆ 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 เดี๋ยวนับใหม่ ตัวนี้ 1 2 3 นับไม่ถูกนะครับเนี่ย เอ้ย ไปตีเหมียวจะเลยเดี๋ยวผมหัวแตกเลยนะครับเนี่ย อาจถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับ อย่าไปตีเขานะครับ 1 2 3 4 5 ได้ประมาณ10ก้อนนะครับท่านผู้ชม เป็นไง เยอะไหม โห ที่เขาบอกว่า ไดมอนด์ในเวอร์ชันนี้หาง่าย ผมก็ขอบอกเลยนะครับว่ามันก็ไม่ง่ายสักขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันได้เยอะนะครับ โอเค ได้ข้อสรุปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ โอ้ย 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 เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนจากผมเนาะ EP นี้เป็น EP สุดท้ายสำหรับซีรีส์นี้แล้วนะครับ ใครที่อยากดูผมเล่นเอาชีวิตรอดแบบนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลย ผมก็จะตอบให้ทุกคอมเมนต์แล้วก็จะทำให้ทุกคอมเมนต์กันแล้วกันครับ เอ้า แล้วไอ้แมวมันไปหลบอะไรอยู่ข้างในเนี่ย อาจจะงอนผมแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่าผมไปตีมัน2รอบเลยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว เดี๋ยวผมขอตัวไปตัดคลิปไปเล่นต่ออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน เหนื่อยมากเลยคลิปนี้ บ๊ายบายครับ
Why you always in a mood? Fucking around, not your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with the view. Oh my God, why is shawty tryna test me? To turn up in the back of the jet stream. Can be cuffed, but she trying to arrest me. Lying to impress me, dying to forget me. I